แกงจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่าย หมูเราหมักแบบดีนะคะ แล้วก็น้ำซุปเนี้ยหอมกลมกล่อมมากเลย มาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามนี้เลยจ้า เรามาโขลกกระเทียมเพื่อที่จะทำกระเทียมเจียว แล้วก็แบ่งอีกห้ากรัมเพื่อที่จะไปทำสามเกลอนะคะ จากนั้นเราก็มาทำหมูหมักกันค่ะ ใส่พริกไทยลงไป แล้วก็ใส่รากผักชีนะคะ ตามสูตรที่ให้ไปเลยค่ะ จากนั้นก็อย่าลืมเอากระเทียมที่เราโขลกไปเมื่อกี้มาใส่ด้วยนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งจนละเอียดเลยค่ะ พอละเอียดแล้วเราก็เอาหมูสับเราลงไปในครกได้เลยนะคะ จากนั้นก็ปรุงนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปตามนิดหน่อย ก็บดบดหมูให้เข้ากันกับสามเกลอของเรานะคะ พริกไทย รากผักชี กระเทียม บดให้เข้ากันกับเครื่องปรุงนะคะ ทุกอย่างเลย เข้ากันแล้วเราก็มาทุบกระเทียมอีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็รากผักชีเพื่อที่จะใส่น้ำซุปค่ะ ทุบเตรียมไว้ก่อนนะคะ มาเจียวกระเทียมกันนะคะทุกคน พอเราเจียวกระเทียมก็เอาไปพักไว้ก่อนนะ จากนั้นมาต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีที่เราทุบไว้แล้วลงไป พอน้ำเดือดแล้วก็เอาหมูที่เราหมักมาทำเป็นก้อนๆลงไปในน้ำร้อนได้เลยนะคะ พอน้ำเดือดมากๆอีกสักหน่อยเราก็มาปรุงกันค่ะ เริ่มจากใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวไม่ใส่เยอะนะคะ พอให้เป็นสีสันกับน้ำต้มจืดเราค่ะ ใส่ผงปรุงรสหมูลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ จะใส่เป็นน้ำตาลแทนก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาเต้าหู้ไข่ลงไปนะคะ ลองชิมน้ำซุปของเราดูนะคะ ว่ารสชาติดีหรือยัง ถ้ารสชาติอร่อยแล้วเราก็เอาสาหร่ายลงตามได้เลยค่ะ สาหร่ายที่ซื้อมาจะได้เยอะมากเลยนะคะ ถ้ายังไงเราก็แบ่งใส่ตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ หอมกลิ่นสาหร่ายมากเลยล่ะค่ะ จากนั้นตามด้วยขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ ใส่กระเทียมเจียวตามลงไปเพิ่มความหอมมากๆเลยนะคะ ต้มจืดสาหร่ายหมูสับสูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะทุกคน